กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี EP ที่ 169 ประจำเช้าวันจันทร์ที่ 3 เดือนมีนาคม พศ 2568 ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาฝากพี่ๆ1ชุดนะคะ 1 ชุดมี 20 รายการแบ่งปันพี่ๆที่ 300 บาทค่ะ 1 องค์ 300 บาท 2 องค์ 500 บาทนะคะ แล้วก็วันนี้มีรายการพิเศษ 1 รายการนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ ย้ำเบอร์อีกทีนะคะ พี่ๆ 084 ค่ะ 7211933 น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภาด้วยนะคะ วันนี้เรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 ของเช้าวันจันทร์จะเป็นครูบาศรีวิชัยนะคะ ครูบาศรีวิชัยปี 2482 ค่ะพี่ๆค่ะ มาในเลี่ยมนะคะขออนุญาตซูมอีกนิดนึง ถ้าภาพไม่ชัดแอดไลน์เข้ามาขอภาพเพิ่มเติมจากน้องสุภาได้เลยนะคะพี่ๆค่ะ ต่อไปรายการที่ 2 ค่ะ รายการที่ 2 หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ค่ะ หลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีปี 2519 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 3 ค่ะ รายการที่ 3 เป็นสมเด็จเก่านะคะ เนื้อหาเก่าสวยค่ะพี่ๆเนื้อแตกลายงานะคะ จ้ะต่อไปเป็นรายการที่ 4 นะคะ รายการที่ 4 ค่ะ หลวงพ่อจาดวัดบางกระเบานะคะ หลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาค่ะ รายการที่ 4 ค่ะพี่ๆค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 5 นะคะ รายการที่ 5 เหรียญจปรหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะ เหรียญจปรหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐค่ะ ปี 2513 นะคะพี่ๆค่ะ จ้ะต่อไปเป็นรายการที่ 6 ค่ะ รายการที่ 6 จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะ รายการที่ 6 ค่ะพี่ๆค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 7 ค่ะ รายการที่ 7 พระปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะ พระปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันค่ะ รายการที่ 7 ค่ะพี่ขา ต่อไปรายการที่ 8 ค่ะ รายการที่ 8 หลวงปู่ทวดหลังเตารีดนะคะ ปู่ทวดหลังเตารีดค่ะพี่ขารายการที่ 8 ค่ะ จ้ะต่อไปรายการที่ 9 ค่ะ รายการที่ 9 พระซุ้มกอนะคะ ต่อไปรายการที่ 10 ตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ รายการที่ 10 ค่ะพี่ขาตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ ต่อไปรายการที่ 11 ค่ะ 11 เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะ หลวงพ่อวัดบ้านแหลมค่ะ รายการที่ 11 ค่ะพี่ค่ะ ต่อไปรายการที่ 12 ค่ะ 12 เป็นพระปิดตาหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะ พระปิดตาหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ค่ะ รายการที่ 12 ค่ะพี่ค่ะ จ้ะต่อไปรายการที่ 13 ค่ะ 13 หลวงพ่อกระเสมเขมะโกนะคะ หลวงพ่อกระเสมเขมะโกค่ะพี่ขารายการที่ 13 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 14 ค่ะ 14 พระรอดลำพูนนะคะ พระรอดลำพูนค่ะ รายการที่ 14 จ้ะ ต่อไปรายการที่ 15 ค่ะ 15 เป็นสมเด็จเกศชโยนะคะ สมเด็จเกศชโยค่ะ รายการที่ 15 ค่ะพี่ๆค่ะ เนื้อหาเขาสวยนะคะ เนื้อแตกลายงาค่ะ ต่อไปรายการที่16ค่ะ16เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะรายการที่16ค่ะพี่ขา ต่อไปรายการที่17ค่ะ17เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะคะพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีค่ะรายการที่17ค่ะพี่ขา ต่อไปรายการที่18ค่ะ18เป็นเหรียญพรหมวิหาร4หลวงปู่ทวดนะคะ เหรียญพรหมวิหาร4หลวงปู่ทวดค่ะ ด้านหลังเป็นพระครู โทษทีค่ะพระครูธรรมพลาธรนะคะวัดพระลานุภาพนะคะปี2553ค่ะพี่ขา เหรียญพรหมวิหาร4หลวงปู่ทวดค่ะรายการที่18นะคะต่อไปรายการที่19ค่ะ19เป็นพระนางพญานะคะ ต่อไปรายการที่20ค่ะ20เป็นพระศิวลีนะคะ พระศิวลีมหาลาภหลวงปู่โต๊ะนะคะ ขออนุญาตเปิดกล่อง พระศิวลีนะคะ รายการที่20นะคะ ต่อไปเป็นรายการพิเศษนะคะรายการพิเศษ เป็นพระท่ากระดานเนื้อชินนะคะ พระท่ากระดานเนื้อชินสนิมแดงค่ะพี่ขา รายการพิเศษของวันนี้นะคะ พระท่ากระดานเนื้อชินสนิมแดงค่ะ รายการพิเศษ1รายการของวันนี้จ้ะ ค่ะ 500 บาทค่ะพี่ๆจ้ะครบแล้วทั้ง 20 รายการนะคะ แล้วก็รายการพิเศษ 1 รายการนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ ย้ำอีกทีนะคะพี่ๆ 084 ค่ะ 7211933 สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ